สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินสเต็กเด้อ มื้อนี้เด้อ กินตั้งแต่เนื้อย่างหลาย มาลองกินสเต็กเบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ สั่งแบบว่ามีเดียมแรนะคะ เครื่องเคียงก็สิมีอันสลัดเนาะค่ะ ขนมปัง แล้วก็อันมันบด มันบดนี่มักอยู่เด้อ แม่โรสนี่ก็ได้ แจ่วก็แซ่บคือจั่งแจ่วบ้านเฮาบ่ น้ำพริกแจ่วนั่นนะ อันนี้ผักขมอบชีสของพี่เฟย์เด้อค่ะ ผักขมอบชีส นั่นน่ะ ชีสยืดๆ เลยค่ะ ก็ซิมเบิ่งนำเพิ่น ก็ถามว่ารสชาติได้บ่ ก็ได้อยู่ค่ะ แต่สำหรับส่วนตัวก็บ่ค่อยมัก สู้ผักขมบ้านเฮาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ชีสยืดๆ เลย ลูกสาวหล่าเพิ่นอยากกินค่ะ น้องเฟออยากกินสเต็กพะนะ เนี่ย อันนี้ของพี่เฟย์ บาดนี้พี่น้องมาเบิ่งบัดหั่นเด้อ บาดนี้ เอ้ย คิดอยากหัวเจ้าของ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ทั่วสิหั่นได้ เอามา ขยับเข้ามา อันถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ลูก ว่าซั่น เบิ่งเพิ่นหั่นแหน่ อันปอกแปกปอกแปกอยู่เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง เทิงหั่นไปเทิงอยากอายเขาอยู่เด้ อยากหัว สั่งแบบว่าเอามีเดียมแรนะคะ ว่าซั่น เนื้อเกือบสุกเลยค่ะ มีเดียมแรมันเป็นแนวนี้บ่ ซั่นเด้ อ่ะ ถ้าหั่นใหม่บัดนี้ เหนียวเหนียวค่ะ หั่นซั่วสิขาด แนวมันสุก มันเกือบค่อนข้างสุกไปเลยแหมค่ะ ถามว่ารสชาติมันแซ่บบ่ มันก็สู้เนื้อย่างเสือฮ้องไห้เฮาบ่ได้ดอกค่ะ จ้ำแจ่วเนาะ มันค่อยแซ่บ ถามว่าโดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่งนะคะ ลูกสาวอยากกินก็เลยพาไปกิน เว้าไปกลืนน้ำลายไป อ่ะ หั่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งใหม่กะดูลูก ว่าซั่น ขอโทษขออภัยเด้อ คันหาลูกถ่ายมือบ่นิ่งค่ะ ให้ลูกสาวคนโตถ่ายให้ ให้พี่เฟย์ถ่ายให้ค่ะ ถามว่าแซ่บบ่ ก็แซ่บคือเก่าอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมค่ะ